ตู้คอนเนคชั่น2 skin ใหม่ล่าสุด น่าน่าจังซินเหลือนเซี่ย2 skin สุดสวย ดูดีมีระดับ ตายพังฉันก็ยอม พูดไปแล้วไปลุยกันเลยครับ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาอยู่กับตู้คอนเนชั่นใหม่ล่าสุดของทางด้านเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ2 skin ที่เพิ่งเข้ามา คือน้องน่าน่าจังกับ ซินเหลินเซียนะครับอ้าว ก็เลยไปเรียกไปจุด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 ตึกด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 ึกเป็นไงครับ skin นี้นะครับถ้าพูดถึงเอฟเฟกต์ความสวยงามเนี่ยน่าน่าจังเท่ที่สุดนะส่วนตัวจานอยากในน่าน่านะครับโดยตู้นี้บอกได้เลยว่าของรางวัลจัดหนักจัดเต็มมากๆถือว่าเยอะสุดๆเลยนะครับก็จะมี skin หน้าหน้านะครับ skin เซียนเหลินเซี่ยมีตั๋วมีกระดูกวิญญาณเฉพาะของปู่กระบี่ครับใครจะปั้นปู่กระบี่ให้สุดนะครับชิ้นนี้ขาดไม่ได้เลยนะไอบอกได้คำเดียวว่ามันขาดไม่ได้ ของดีมากๆนะครับกระดูกวิญญาณเฉพาะของปู่กระบี่ แล้วก็จะเป็นแตงกวานะครับที่เอาไว้ใส่ในผัดกะเพรานะครับกระดูกวิญญาณเลือกได้ระดับอกนะครับ4ดาว กระดูกส่วนหัวเลือกได้หรือจะเลือกลูกแก้วก็ได้เป็นจานเลือกลูกแก้ว <laughs> สุ่ม SSR ครับในนี้มีกันอยู่เยอะเลยตัวละครใหม่ๆก็เข้าไปแล้วมังกรสมุทรยังเข้าแล้วเลย
我会
ยกเว้นน่าจะยกเว้นไอ้
说。
ปลาปลากระเป้าใช่ไหมปลาปลากระเป้ายังไม่เข้านะครับ แล้วก็เป็นดอกไม้แดงนะครับคือเอาง่ายๆ2แถวบนคือดีหมดเลย2แถวบนถ้าได้คือว้าวครับ จานเองก็บอกเลยว่างานนี้ปล่อยไม่ได้จริงๆนะ มาหวังตั๋วจากในกิจนี้ก็เยอะอยู่นะครับวิธีการหาตั๋วก็เหมือนเดิมนะครับคุณสามารถใช้เพชรซื้อได้ ในรอบนี้เนี่ยเขามีโควต้าพิเศษนะครับเพียงแค่68เพชรเท่านั้นต่อ1การกด1ครั้งนะครับปกติมันจะ98ใช่ไหมแต่ครั้งนี้เขาปรับราคาพิเศษครับมีแบบซื้อได้จำกัดนะซื้อได้จำกัดแค่30นะครับ ก็จะได้มาทางด้านของราคาที่มันประหยัดมากๆหรือว่าเราจะไปเล่น quest เนื้อเรื่องต่างๆนะครับเพื่อ
我将是你最可怕的噩梦。
รับมันมาก็ได้นะครับ quest เนื้อเรื่องจากไหนครับเนี่ยกดพวกนี้ครับเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ตั๋วเนี่ยได้มา2ใบนะครับ กดหาวงหาแหวนนะครับได้ทุกอย่างเลยนะคุณจะหาวงหาแหวนหรือหาอะไรก็ได้นะครับ มันก็สามารถได้หมดเลย ตีกระดูกตีสัตว์วิญญาณพิเศษนะครับเนี่ยพวกเนี้ย อาจารย์ล่าสายซับนะครับนะ เดี๋ยวเรามาหาตั๋วไปเพิ่มเติมก่อน คือความจริงอ่ะไม่อยากเปลืองเพชรมากหรอกเพราะว่า ตัวละครใหม่อาจจะเข้า เร็วๆนี้นะครับ ก็เลยไม่อยากจะ ลงอู้ฟู่ไปเยอะ นะได้กี่ใบเฮ้ยได้ 50,000 ปีมาด้วย สวย ได้มา7ใบครับอุ้ยเยอะนะเนี่ย ได้มา7ใบถือว่าเยอะครับ ล่ากระดูกพวกนี้นะครับเนี่ยได้หมดเลยนะได้ทุกอย่างนะครับแต่จำไม่ได้ว่าโควต้าจำกัดวันหนึ่งมันได้เท่าไหร่นะมันมีจำกัดนะครับและหลายคนเนี่ยหากันแล้วเฮ้ยจานผม หาไปสักพักนึงแล้วทำไมไม่ได้เลยบางคนซื้อไส้กรอกเพิ่ม ไปกดหาอะไรเงี้ยมันจำกัดนะครับมันมีจำกัดอยู่ ไม่แน่ใจว่าวันหนึ่งเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูในเงื่อนไขกิจกรรมเอ้ย 50,000 ปีออกดีจังละครับพี่ ได้ตั๋วกี่ใบครับ ได้มาใบเดียวเองเหรอครับ งกจังเลยครับ เราก็จะหาตั๋วอีกแบบเนี้ยประมาณเนี้ย นะครับใช้ไส้กรอกในการหา เกลือจังเลยครับ เกลือกว่านี้มีอีกไหม ฉันรู้สึกถึงความเกลือ รู้สึกได้ถึงความเกลือที่มันอยู่ข้างในปาก เรามีอยู่ทั้งหมด374ใบนะครับ เราจะรอช้าไม่ได้นะเดี๋ยวจารย์พาไปดูพรีวิวก่อนนะว่าเวลาเอามายืนเนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้จะเป็นน้องหน้าหน้านะครับ มีเอฟเฟกต์สวยงามเห็นไหมมีเอฟเฟกต์วิงวิงวับวับมีแสงด้วยนะครับหางเนี่ยก็เป็นประกายนะเขาเรียกว่าเป็น skin ระดับ SP นะครับ แล้วก็จะเป็นน้องซินเหลินเซียนะครับนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่กำไลข้อมือที่เปลี่ยน เราสวดมนต์ภาวนาอยู่ในใจว่าเราจะเป็นยังไงกันบ้างลุย ปุ๊บ ปับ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 โอ้โหแถวล่างหมดเลย โอ้เกินไปเกินไปนะครับมา โอ้โหแถวล่างหมดเลย2ตาติดเหรอแถวบนแถว2แถวบนบ้างก็ได้นะครับพี่2แถวบนของดีอ่ะขอบ้างโอ้ได้ตั๋วมาใบหนึ่งครับ ลุยครับ ได้ตั๋วมา2ได้ดอกไม้มาอีกครับ What อะไรครับเนี่ยเพชรยังเหลืออีก 8,000 เพชรเลยนะครับ เย็ดเช่เฮ้ยโอ้โหโลนี้โคตรคุ้มถามจริง ถามจริงๆครับโลนี้คุ้มมาก skin หน้าหน้า กระดูกวิญญาณปู่กระบี่ ตั๋วสุ่ม SSR โอ้โหคุ้มมากครับนี่เรายังใช้ไปแค่ไม่เท่าไหร่เอง โอ้โหตายแล้ว ของรางวัลไปแล้วครับอันนี้ทำไมไม่ขึ้นกากบาทอ่ะ มีแจกหลายชิ้นเหรอ อุ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหสมกับที่แฟนจานอวยพรนะ หลินหลินก็อวยพรบอกว่าจานต้องดวงดีแน่นอนนะครับถ้าดวงไม่ดีจะโดนด่านะครับเพราะว่า ขอตังเติมนะครับไม่ใช่ขอตังเติมขออนุญาตเติมไปนะครับ เหลืออีก14ชั่วโมงจะหมดนะครับวันนี้วันสุดท้ายมาเหลืออีกก็ลงเลยครับ กระดูกวิญญาณอ่ะจานอยากได้กระดูกวิญญาณยังพอได้อยู่นะถือว่าไม่เกลือมากนะครับเฮ้ยดอกไม้อันนี้ดีดอกไม้อันนี้ดีนะครับ เขามีแพ็คพิเศษอยู่อ่ะนะครับเราก็ช่วยอุดหนุนสิโอ้โหอุตส่าห์แจกขนาดนี้ 2,000 เพชรครับ ได้อีก300โอ้โหได้เยอะมาก โอ้น้องหน้ามาไวเกินนะครับ แม่ สมกับที่พี่หากายแท้วิญญาณยุทธไว้ให้น้องเลยรู้ใช่ไหมว่าพี่รัก ขอบคุณนะครับน้องหน้า ลุยครับ โอ้ตัว2ใบครับโอเคอยู่ เฮ้ยตัว3ใบอันนี้คุ้มจัดเพราะว่าราคามันถูกลงนะครับราคาการสุ่มอ่ะ โอ้ยกระดูกวิญญาณ4ดาวมาแล้วครับได้ตั๋วมาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับโอ้โห คุ้มจริงๆตู้นี้พูดเลยว่า คุ้มมาก โอ้รอบนี้เกลือ อุ้ยดอกไม้แดงครับ โอ้โห เก็บ2ครับผม 2,000 เพชรเท่านั้นแต่ว่าจานเติมไปเติมแพ็คที่มันเป็น280ใบนะครับ98หยวน ก็ประมาณเกือบๆ600 บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอ่ะได้ของขนาดนี้ เรียบครับผม แต่ใจจริงเนี่ยจานอยากได้กระดูกอันนี้มานะจานอยากได้ลูกแก้วครับจานอยากได้ลูกแก้วอันนี้ จะไปทำกระดูกนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ออกอ่ะอันนี้ของดีแพงมากด้วย เดี๋ยวนะเราอุตส่าห์ดวงดีละเบิกอีกหน่อยนึง เบิกอีกสัก5นะครับ50ใบ จานจำได้ว่าเมื่อกี้เราเหลือ20ใช่ไหม อุ้ยโอเคไม่เยอะกว่านี้แล้วครับ แม่ชื่นใจครับ ดวงรอบนี้เอาจัด อุ้ยไม่ออกวะไอกระดูกทองอ่ะเฮ้ย
Nice.
เฮ้ยเดี๋ยว กูได้แล้ว อันนี้ได้นี้มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงกากบาทไปแล้วอ่ะมึงได้ซ้ำได้ไงอ่ะ นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับขอบอกไว้ก่อนว่าจานไม่มีตัวซินเหลินเซียนะ จานไม่มีตัวซินเหลินเซียนะครับเปิดมาเลยนักร้องปี 2022 ครับ จานไม่มีซินเหลินเซียนะครับก็เลยจะไปกดดูให้ไม่ได้อุ้ยตัวนี้สวยมากเลยโคตรสวย นะครับจานเปิดให้ดูไม่ได้อะจานไม่มีซินเหลินเซียทำไมออก2ใบอ่ะปกติแล้วมันก็ได้แค่อันเดียวอ่ะ เฮ้ยมา2ใบเฉย เฮ้ยบั๊กตู้เขาบั๊กปะเนี่ยเพราะว่ามันขึ้นกากบาทครับขึ้นว่ามันได้แล้วหรือว่ามันแค่ขึ้นเฉยๆ เรายังสามารถสุ่มได้อีกเหรอ อันเนี้ย ว้าว ว้าวเลยครับ ออกซ้ำซะงั้นได้3ตัวเลย คุ้มจัดจัด แต่มันขายเป็นเพชรไม่ได้ไง คือเมื่อก่อนมันขายได้นะครับ ไอ้ skin อะ skin เมื่อก่อนสามารถ เอามาขายได้นะครับเนี่ย มาทำไม2ตัวเนี่ย แต่เราไม่มีตัวเปิดนะ ต้องรอไปเปิดหาให้ได้ซินเหลินเซียก่อนนะครับ งั้นจำว่าซินเหลินเซียมาแน่เลยในเนี้ย มีไหมในเนี้ย สายค้อน เอ้า ไม่มีซินเหลินเซียในนี้เหรอ 6 ปีกกดไปเลย อุ๊บ
但未知故，沉吟至今。
มึง5ดาวแดงแล้วไหมลูก ฮะ ถ้ากูจำไม่ผิดเนี่ย มึง5ดาวแดงแล้วนะ เบญจมาศ ไม่ต้องมาขนาดนี้ก็ได้ นี่ไง 5ดาวแดงแล้ว มึงก็ยังไม่หยุดจะโผล่มา มึงแบ่งให้คนอื่นได้ไหม ปู่กระบี่เนี่ย ถังยี่หัวเนี่ย มู่ไปเนี่ย ปลาปลากระเป้าไม่มี นะครับ เนี่ยหมาลมก็ได้ ถังเฮ้าก็ได้ มังกรสมุทรก็ได้ ตัวอื่นเยอะแยะที่ต้องการเพิ่มดาวอ่ะ มึงโผล่มาทำอะไรฮะ แหม่รักกูจริงๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับการสุ่มในรอบนี้เนี่ย จารย์บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะ เสียดายที่ไส้แตงกวาไม่ออกนะครับ แตงกวาอันนี้ราคาดีมากและเพิ่มสแต็กดีมากๆ ระดับ SP เนี่ย แต่ได้น้องลาดหน้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเอามาเดินหน่อยสิ น้องลาดหน้า น้องลาดหน้านะครับ แหม่ลูกรัก ยอดเยี่ยมกระเทียมดองไปเลยนะลูก กรอบ ต้องออกเป็นสีม่วงๆหน่อย เฮ้ย ไม่เอาไม่มีแสง เฮ้ย อันนี้พอได้นะครับ เหมือนมีตัวอะไรมาเกาะตรงแก้ม จันว่าตัวนี้ดี จาก skin จาก กิจกรรมปีปีตรงกรอบนี้ นี่ครับ โอ้โห เท่มากๆ แล้วออกดีจัดเลยนะรอบเนี้ย เหมือนดวงเราดีอ่ะ ออกดีจัดเลยนะครับ หวังว่าทุกคนจะดวงดีกันแบบนี้บ้างในตู้คอนเนคชั่นที่เข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ หรือจะเป็นชาวเล่นไต้หวันก็ขอให้โชคดีนะ ได้ซินเหลินเซียมา2ตัวเลย ไม่รู้ได้มาทำไมนักหนานะครับ เดี๋ยวไว้จะมาลองรีวิว skin น้องลัดหน้ากับน้อง อันนี้ละกันแยกให้กันแล้วครับ เดี๋ยวไปยืม ID น้องไฟมาด้วย น้องไฟมี6ปีกจันเห็นอยู่นะครับ Good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ขอให้ทุกคนดวงดีดวงปังโชคดีกับการเล่นเกมนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังดวงของจานไปด้วยนะ บอกแล้วนะครับ ใครมาดูช่องจานเนี่ย ต่างได้รับพลังแห่งดวงกันไปทุกคน ไม่เชื่อก็อย่าลบลักนะครับ อย่าลบหลู่เด็ดขาดเลยเรื่องแบบนี้ พยานจานศักดิ์สิทธิ์จริง ไม่ศักดิ์สิทธิ์จริง จานไม่ได้ซินเซีย2ตัวหรอกครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ